วันนี้เรามาถึงแล้วนะคะทริปเรานะคะ มาแล้วค่ะทัวร์อีตุ๊ดค่ะเนี่ยค่ะตุ๊ดเด็กตุ๊ดแก่นะคะ นู่นตุ๊ดคุณทัวร์ตุ๊ดคุณทัวร์ทัวร์อีตุ๊ดเริ่มแล้วค่ะไปไหนคะวันนี้
วันนี้ไปสมวยค่ะ
หน้าเล็กไปหรือเปล่าครับเต็มมาก
หน้ามันเล็กไปเหรอคะ
หน้าเล็กไปค่ะ
ต้องเติมอีกใช่ไหมคะ
สงสัยต้องยืนระยะใกล้ไม่ได้กล้องแตกแล้ว
กลับจากสมุยจัดด่วนค่ะ
นิดหนึ่งนะฮะ บ๊ายบายค่ะอาเรวตามถึงแล้วค่ะเมื่อเช้าอารมณ์ไม่เป๊ะอ่ะ ฉันไม่ได้เลยอ่ะวันนี้ เดี๋ยวรอรับกระเป๋ากันนะคะตุ๊ดเด็กอีกแล้วเหลือรำคาญอะไรเนี่ยตุ๊ดเยอะมากเลยเหม็นสาบกระเทย
สาบ
อะไรคะคุณจ่ายเมาอะไรเหรอคะ
เหมือนสาบตัวเองเหรอคะ
ตบปากเหล่านี้
ไม่ค่ะ
หลับเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
ดีมากดีมาก
ไม่ได้เป็นครับ
ป้ายรอพี่ตาเลยเหรอคุณตา
อุ้ยไหนมีคนด้วยหรอมีคนถือป้ายด้วยหรอ ได้